มือใหม่นะฮะค่อนข้างเยอะมากในกลุ่มเรานะครับอยากที่จะให้ผมนะครับสอนในวิธีการที่จะรับโบนัสนะครับของ FxPro เนี่ยทำยังไงนะครับสมัครยังไงยืนยันตัวยังไงนะครับคลิปนี้นะครับสามารถทำตามได้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมทำเพื่อทุกๆคนเลยนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเข้าเว็บไซต์ตัว FxPro นะครับ .com นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่สำหรับใครที่เป็นคนไทยนะครับเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนภาษาไทยได้
Okay.
แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นภาษาที่ทุกคนถนัดได้เลยนะครับผมนะครับจะเข้ามาที่ตัวลงทะเบียนนะครับตัว FxPro เนี่ยสามารถกรอกง่ายมากนะมีแค่ 2-3 อันเนี่ยนะอันนี้ก็ผมก็จะใส่เป็นอีเมลนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนแบบนี้ได้เลยนะครับหน้านี้นะครับเราจะสามารถใส่ชื่อตัวเองแล้วก็เป็นชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงได้นะครับใส่ให้ตรงตามบัตรประชาชนของเราได้เลยนะครับแล้วกดดำเนินต่อนะครับฉันถือมากกว่า1สัญชาติอันนี้ให้เปลี่ยนนะครับใช้เป็นอันนี้แทนสถานะการจ้างงานนะครับอันนี้ใส่ตามที่สิ่งที่เรานี่ได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะใส่นะครับใส่เป็นอะไรก็ได้นะฮะรายได้ต่อปีนะครับอันนี้ใส่อะไรก็ได้นะจริงๆแล้วนะครับ
Okay.
แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่หน้านี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่มุมบนขวามือนะครับเราสามารถเลือกนะครับการยืนยันตัวตนได้เลยนะครับนี่เป็นอัปโหลดเอกสารเนาะตรงนี้นะครับหลังจากนี้นะครับให้เราใช้มือถือนะครับสแกนที่หน้าจอนี้เลยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับให้เรายืนยันอีเมลให้เรียบร้อยนะครับแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Okay.
หลังจากที่เราทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นอะไรแล้วนะครับเราสามารถกดเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับจริงๆแล้วตัวบัญชีที่อยู่ในโปรโมชั่นของ FxPro เนี่ยมันคือบัญชีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าล็อกอินของ MT5 ดีกว่าเราสามารถเทรดบน FxPro เว็บไซต์ได้ด้วยนะ Password ต้องไปดูในอีเมลนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในอีเมลนะครับผมก็จะ Copy ตรงนี้เลยนะครับใส่ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ
Okay.
FxPro นะครับขีดแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์นะฮะใส่ FxPro นะครับ ID Password นะครับมาใส่ถ้าเกิดว่าผ่านเนี่ยมันจะขึ้นยอดเงินนะครับแบบนี้นะครับเมื่อเราเชื่อมบัญชี FxPro เนี่ยเข้า MT5 เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมนะฮะที่หน้าเว็บไซต์ของ FxPro เช็คบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขามักจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆออกมาเรื่อยๆเลยนะฮะอย่างตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมที่คุ้มค่ามากๆนะครับเราร่วมแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราได้ถึง3ต่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินฝากสูงสุดนะครับ500 US ดอลลาร์เลยนะครับแล้วก็การเทรดนะครับที่ได้คืน 25% ถ้าคุณออกหลอททองคำนะครับ1หลอตนะครับคุณจะได้คืนสูงสุดถึง8เหรียญเลยแล้วก็จับรางวัลนะครับมูลค่ารวมมากกว่า1ล้าน US ดอลลาร์หรือ35ล้านบาทนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad เงินสดหรือว่าทริปท่องเที่ยวสุดหรูนะครับยิ่งคุณเทรดมาก Lucky Draw เนี่ยคุณจะได้บัตรไปสุ่มมากขึ้นนะฮะใครเทรดได้ Lucky Draw กี่ใบนะฮะคอมเมนต์ข้างล่างไว้ให้ผมหน่อยนะครับและใครที่อยากที่จะเริ่มต้นเทรดนะครับเรียนรู้ให้มากๆก่อนนะฮะ